สวัสดีครับบริษัท A S P.CONTROLLER System นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control นะครับ ระบบแจ้งเตือนไฟฟ้าขัดข้องนะผมก็คือตัวนี้ใช้สำหรับ ระบบไฟสามเฟสนะผมซึ่งสอง ใบนี้นะผมเป็นตู้สองใบนี้เนี่ยเป็นของลูกค้านะผม เป็นลูกค้าที่เคยสั่งตู้เราไปแล้วหนึ่งใบนะครับเป็นแบบนี้หนึ่งใบแล้ว มาสั่งเพิ่มอีกหนึ่งใบนะผมก็คือเอาไปใช้กับฟาร์มกุ้งนะผม ก็คือปัญหาของลูกค้าก็คือไฟดับแล้วก็ทำให้ ชุด ตีอากาศของเขาเนี่ยมอเตอร์นะครับตีอากาศเนี่ย นะมอเตอร์ตีน้ำนะครับตีอากาศตัวนี้เนี่ยมันดับแล้วก็ลูกน้องนะครับไม่ตื่น นะไม่ตื่นมาสตาร์ทใหม่อะไรพวกนี้ ก็เลยต้องมีระบบการแจ้งเตือนไฟดับนะครับไปแจ้งเตือนให้กับผู้ดูแลนะครับหรือคนงานของเราเนี่ยตื่นขึ้นมาเพื่อตรวจสอบระบบ นะครับตีอากาศพวกนี้นะผมเพราะว่าจากเดิมที่ไม่มีเนี่ย ระบบพวกนี้เนี่ยทำให้เกิดความเสียหายกับ ฟาร์มกุ้งของลูกค้านะผมหมดไปค่อนข้างเยอะนะผมความเสียหายเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอพอเรามีระบบตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการเตือนนะครับกรณีเกิดไฟกระพริบนะครับในช่วงกลางคืนที่เราหลับอยู่หรือลูกน้องเรา หลับหรือพักผ่อนอยู่เนี่ยมันก็ มีการแจ้งเตือนออกมานะเป็นไฟ alarm เป็นเสียง นะครับเป็นเสียง alarm เป็นไฟไซเรนตัวนี้แจ้งเตือนนะครับผมให้เราเนี่ยมาตรวจสอบแล้วก็มาทำการกดสตาร์ทมอเตอร์หรือตรวจสอบมอเตอร์นะครับผมประมาณนี้ ตู้นี้นะครับสองใบนี้เหมือนกันเลยนะครับสเปคเดียวกันนะครับ ก็คือ ตรวจจับในเรื่องของไฟตกไฟเกินนะครับไฟขาดเฟสนะครับไฟมาไม่ครบเฟสหรือ แต่ละเฟส balance ก็คือ ไฟมาไม่เท่ากันนะครับหรือแค่ไฟกระพริบเฟสใดเฟสหนึ่งระบบก็จะมีการแจ้งเตือนทันทีนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนต่อเนื่องเลยจนกว่าจะมีคนมากด reset ที่หน้าตู้ตรงนี้ ต่อให้ไฟกระพริบแล้วไฟกลับมาหรือไฟดับแล้วกลับมาแล้วเนี่ย alarm ของเรายังติดอยู่ต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะมีคนตื่นมานะครับหรือเดินมากด reset นะครับตรวจสอบระบบเรียบร้อยแล้วมาตรวจ reset กด reset ปุ่มนี้ปุ๊บ ถึงจะหยุด alarm นะครับที่ทำระบบนี้เอาไว้ก็คือป้องกันนะครับเพราะว่าบางครั้ง ถ้าเป็นตู้ ระบบธรรมดาทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ของ การดีไซน์ของบริษัท เอ พี เนี่ย จะเจอปัญหาตรงที่ว่าไฟกระพริบหรือไฟดับปุ๊บไฟกลับมา คือมันไม่ได้ดับต่อเนื่องนะครับดับแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาหรือกระพริบแค่นั้นเอง ระบบมันยังไม่สามารถตรวจจับได้หรือพอตรวจจับได้ปุ๊บก็จะตัดไปเลยเนี่ยทำให้คนเนี่ยยังไม่ทันตื่นมาเลยนะครับไฟก็ ติดขึ้นมาแล้วแต่ว่าเครื่องตีน้ำ นะครับผมที่เป็นมอเตอร์ของลูกค้าเนี่ยมันยังหยุดการทำงานอยู่ นะครับ ปัญหาก็คือประมาณนี้ เพราะนั้นการดีไซน์ตู้ control ตัวนี้ของเราก็เลยดีไซน์ให้มันดัง alarm ต่อเนื่องเลย เมื่อตรวจจับ เกิดสภาวะผิดปกติของแรงดันนะครับ จนกว่าจะมีการมากด reset ที่หน้าตู้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการ test ให้ดูนะครับผม หน้าตู้นะครับ ตามชื่อตู้นี้เลยก็จะเป็น Power Fail นะครับผมก็คือ Alarm System เป็นระบบแจ้งเตือนไฟฟ้าขัดข้องนะครับ ตามชื่อตู้เลยนะครับ มี นะครับวันเดือนปีที่ผลิตนะครับผมแล้วก็ชื่อเบอร์โทรของบริษัท เอ เอส พี นะครับ ตัวนี้ หลอดไฟโชว์การทำงาน อาร์ เอส ที ก็คือเป็นไฟ สาม เฟสนะครับ อาร์ เอส ที แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ Emergency จะติดพร้อมกับไซเรนด้านบนตัวนี้ กรณีเกิด ตรวจจับได้ว่าแรงดันการไฟฟ้าผิดปกติ หรือมีไฟกระพริบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม มันก็จะทำการ alarm ขึ้นมานะครับ โชว์ Emergency ตัวนี้ ส่วนปุ่ม Reset ตัวนี้ก็เป็นการหยุด หยุดเสียงชั่วคราวนะครับ หรือหยุดการทำงานของไซเรน หรือ alarm ตัวนี้นั่นเอง นะครับ ด้านในตู้นะครับ เปิดไป มีอะไรบ้างนะครับผมก็คือตรงนี้ก็จะมี breaker control นะครับ มี ตัวป้องกันในเรื่องของ อาการตรวจจับนะครับ ไฟตกไฟเกิน ไฟขาดเฟส unbalance เฟสหรือ ไฟกระพริบนะครับ ระบบวงจรพวกนี้จะเป็นตัวตรวจจับให้เรา นะครับ แล้วก็จะมีชุดเอ่อเป็นแบตเตอรี่ backup นะครับ ในการ เลี้ยงระบบวงจรก็คือเรา ต้องการให้ไฟ alarm ของเราเนี่ยดังต่อเนื่องต่อให้ไฟดับไม่มีไฟ มาเลี้ยงตู้เลย ก็จะต้องมีระบบ backup นะเป็นชุดแบตเตอรี่ตัวนี้นะเป็นลิเธียมอย่างดีเลยนะเป็นการ backup ระบบ control เอาไว้เพื่อเลี้ยงไซเรนนะผม ประมาณนี้นะครับ กับชุดระบบแปลงไฟต่างๆ กับวงจรนะครับต่างๆ อยู่ในตู้ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะมา test กัน เบื้องต้นเนี่ยถ้าเราไปติดตั้งนะผม ตู้สองใบนี้เหมือนกันนะครับ ตู้สองใบนี้เหมือนกันเดี๋ยวเปิดให้ดูนะผมเป็นตู้ที่ สองใบ ฟอร์มเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ เอาไฟการไฟฟ้าที่เป็นสามเฟสเนี่ยมาเข้า ตู้นี้นะครับออกแบบให้ใช้สำหรับระบบ T เฟสหรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ เป็น T เฟสนะครับ อาร์ เอส ที Neutral กาวนะครับมาทั้งหมด ห้า เส้น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่ต่อไปที่แบตเตอรี่แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก เราก็มีแจ็คเสียบให้ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ มีรีเลย์ control มีฟิวส์ control ต่างๆ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตู้ด้านขวาก็เหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเราจะ test กัน สมมติว่าไฟกระพริบนะครับ ที่เจอปัญหามากๆเลย กับตู้ระบบแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่ไม่มีระบบการแจ้งเตือนแบบนี้เนี่ย พอไฟกระพริบปุ๊บนะครับ ชุด control มอเตอร์ของลูกค้าเนี่ยมันหยุดการทำงานทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้น นะครับเราก็จะมีตัวแจ้งเตือนนะครับต่อให้ไฟกระพริบแป๊บเดียวเนี่ยระบบก็สามารถแจ้งเตือนได้เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูเลยนะครับเราจะลองทดสอบโดยการเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ลงแป๊บหนึ่งนะครับก็คือทำจำลองว่าเหมือนไฟกระพริบนะครับเดี๋ยวไซเรนตัวนี้จะดัง นี่นะครับก็คือทำแค่ไฟกระพริบก่อนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับก็คือเมื่อกี้เป็นไฟกระพริบคือเราโยกเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยลงแล้วขึ้นเลย โยกปุ๊บ off แล้ว on เลยก็คือเป็นการ test ฟังก์ชันไฟกระพริบนะครับถ้าไฟกระพริบเฟส T เนี่ยมันก็สามารถจับได้เลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเฟสใดทั้งหมดเนี่ยสามเฟสนี้แค่กระพริบเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนทันทีนะพร้อมกับเมื่อกี้นะครับที่เราเห็น ไฟ Emergency จะติดขึ้นมาแล้วก็เรากดหยุด reset ไปนะครับหยุด reset เสียงตัวนี้กรณีถ้าเกิดว่าลูกน้องเราหลับอยู่แล้วตื่นมามาตรวจสอบมอเตอร์ตีน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูระบบออกซิเจน นะครับในฟาร์มเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มากด reset ตัวนี้ นะครับหยุดการทำงานของตัว alarm นะครับถ้าไม่มากดหยุดมันก็จะร้องอย่างเงี้ยไปจน นะครับจนกว่าจะมากดหยุดนั่นเอง นะครับ คราวนี้เมื่อกี้นะผมเรา test ไปเฟส T นะครับเราจะมา test เฟส S ก็คือเฟสที่สองกันบ้างนะครับเป็นไฟกระพริบนะผม อันนี้คือเฟส S นะครับที่เรา test ก็คือไฟกระพริบ นะครับผมไฟกระพริบนะครับก็คือเป็นเฟสที่สองนั่นเองเหมือนกันนะครับเฟสที่หนึ่งก็เหมือนกันถ้าเกิดเกิดการกระพริบปุ๊บก็จะร้อง alarm เหมือนกันเลย นะครับผมลองดูได้นะครับก็คือตัวนี้เมื่อเรา กระพริบปุ๊บ กดหยุด alarm นะครับจับได้ทุกเฟสนะผมก็คือแค่กระพริบก็สามารถแจ้งเตือนได้แล้วนะครับไม่ต้องจำเป็นจะต้องไฟดับ หรือไฟตก หรืออะไรพวกนี้นะผมแค่ไฟกระพริบนิดเดียวเนี่ยมันรู้เลยนะผมตู้ control ของเราเนี่ยจะรู้เลยว่าเกิดการกระพริบขึ้นนะผมแค่นิดเดียว แวบเดียวเนี่ยก็คือ แจ้งเตือนแล้วนะผมก็คือมีความผิดปกติแล้วนะครับให้ไปดูตรวจสอบระบบออกซิเจนระบบตีน้ำในฟาร์มกุ้งของเราได้เลยนะครับ ตัวที่สองก็เหมือนกันนะครับตู้ที่สองเหมือนกันเลยฟังก์ชันเดียวกันเดี๋ยวจะ test ให้ดูเลยนะครับตัวนี้ ไฟกระพริบเมื่อสักครู่เรา test ไปแล้วเดี๋ยวเราจะ test แบบไฟไฟดับจริงๆเลยก็คือสมมติว่าไฟการไฟฟ้าเนี่ยมันจะมี drop ฟิวส์จากหม้อแปลงมาสมมติว่าฟิวส์เฟสใดเฟสหนึ่งมันขาดไปแล้วกันขาดไปมันหายไปเฟสเดียวสมมตินะครับเราจะให้เฟส T เนี่ยหายไปเลยสังเกตไฟที่หน้าตู้ตัวนี้ เราจะ off เบรกเกอร์ด้านในตัวนี้ลงแล้วพอ off ลงเสร็จปุ๊บ นี่นะครับก็คือถ้าตอนนี้เนี่ย ไฟเนี่ย อ ของการไฟฟ้าเนี่ยมันหายไปหนึ่งเฟสคือเฟสทีหายไปเนี่ย ALARM มันจะดังร้องขึ้นมานะครับพอร้องขึ้นมาเรามาตื่นมาตรวจสอบแล้วเนี่ยแต่ว่าการไฟฟ้ายังไม่มีการแก้ไขไฟที่วิ่งเข้ามาเนี่ยเราสามารถกดหยุด ALARM ตัวนี้ชั่วคราวก่อนได้ นะครับกดหยุด ALARM ไปก่อนได้นะครับแล้วก็คอยตรวจสอบแล้วก็เรียกทางการไฟฟ้าเนี่ยมาแก้ไขให้เราว่าทำไมไฟเฟสทีของเขาเนี่ย นะครับฟิวส์มันขาดไปหรืออะไรก็แล้วแต่ไฟไม่มาเราต้องเช็คตรงนี้ นะครับผม อ่าแบบนี้นะถ้าสมมุติว่าไฟกลับมาแล้วเนี่ย เมื่อเราเมื่อไฟสามเฟสกลับมาเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนไฟถูกจ่ายมาแล้วนะครับแต่เราจำลองโดยการเอาเบรกเกอร์ลงนั่นเองนะครับพอไฟมาเรียบร้อยปุ๊บระบบก็ นะครับกลับมาทำงานได้ปกติก็คือหมายถึงว่ารอครั้งต่อไปในการแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่ง เราลองเฟส S กันดูบ้างเฟส S กรณีถ้าเกิดไฟดับเฉพาะเฟสเดียวนะครับผมไฟไม่ได้ดับทั้งหมดนะครับเราจะ test ให้ดูก็คือ ฟิวส์ขาด อันนี้คือในกรณีถ้าเกิดว่าไฟ การไฟฟ้าเนี่ย มาซ่อมแล้วหรือ ไฟมันดับไปปุ๊บแล้วไฟ ที่เราเห็นเนี่ยเรา on เบรกเกอร์ขึ้นมาแล้วแต่ตัว alarm เรายังไม่หยุดนะผมเพราะว่า เจตนาของเราคือต้อง มีคนลุกขึ้นมาตรวจสอบระบบ นะครับเพราะนั้นต่อให้ไฟกลับมาแล้วเราต้องเดินมากด reset เพื่อหยุดเสียง alarm นะครับแล้วก็มาตรวจสอบ เดินดูนะครับ ความเรียบร้อยในฟาร์มของเรานั่นเอง นะครับผม เมื่อสักครู่ที่เรา test กันไปก็คือ test แบบไฟกระพริบไปแล้วนะ test แบบไฟขาดเฟสก็คือไฟมาไม่ครบเฟสไปแล้ว นะครับผมตัวนี้ยังสามารถ ตรวจสอบเรื่องแรงดันการไฟฟ้าผิดปกติได้เช่นปกติตอนนี้เนี่ย มาที่สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับถ้าแรงดันมาต่ำกว่าผิดปกติ หรือมาสูงกว่านะครับเป็น over voltage หรือ under voltage ตัวนี้ก็แจ้งเตือนได้เหมือนกัน นะครับสามารถแจ้งเตือนได้หรือในกรณีถ้าไฟดับไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะจำลองให้ดูว่าถ้าไฟดับไปเลยจะเกิดอะไรขึ้น นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ลองเอาเบรกเกอร์เนี่ยจำลองว่าไฟตัวนี้มันจะมาจากการไฟฟ้านะผมเราจะดับไฟนะครับผมสมมติว่าไฟการไฟฟ้าไม่มีมาเราก็จะสังเกต หลอดไฟหน้าตู้ตรงนี้พอไฟมันหายไปเลยไฟดับ นี่นะครับก็คือลักษณะแบบนี้เนี่ยคือไฟดับนะผมไฟดับก็คือ ดับไปเลยนะครับ มีปัญหาเรื่องไฟฟ้านะครับสามเฟสเนี่ยมันดับไปเลย พอดับไปเลยเนี่ยมี การแจ้งเตือนออกมา เราตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าตอนนี้ไฟดับเนี่ย เราอาจจะมีตัวปั่นไฟ generator เราก็ไปสตาร์ทขึ้นมา ถ้าเกิดไฟการไฟฟ้ามันดับนาน เราก็มากดหยุดชั่วคราวตัวนี้นะเพื่อหยุดเสียงชั่วคราวไปก่อนได้ นะประมาณนี้ แล้วเราก็ไปสตาร์ท generator ปั่นไฟขึ้นมาได้เลย นะเพื่อสำรองไฟได้นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เมื่อไฟการไฟฟ้ากลับมาปกติก็คือเหมือนเป็นการจ่าย ไฟเข้ามาที่เบรกเกอร์ตัวนี้ ไฟการไฟฟ้ากลับมาปกติก็คือจะมาที่สามเฟสแบบนี้ นะครับ ระบบก็ standby รอ นะครับผมเข้าสภาวะปกติก็คือ อ่าเมื่อไฟการไฟฟ้ามาแล้วก็ระบบก็ รอตรวจจับครั้งต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรอีกก็มีการแจ้งเตือน ออกมาให้เราอีกประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือข้อดีของระบบที่เราออกแบบไปให้นะครับ ครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือสามารถเอาไปใช้กับฟาร์มไก่นะครับผมฟาร์มไก่ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟดับไฟกระพริบปุ๊บเนี่ย พัดลมเขาดับปุ๊บ ฟาร์มไก่เนี่ยไก่มันต้อง การออกซิเจนนะครับผมถ้าเกิดว่า ไฟดับพัดลมไม่หยุดหยุดการทำงานไม่มีการทำงานขึ้นมาเนี่ยไก่เขาก็จะตายเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ในฟาร์มไก่ฟาร์มหมู ฟาร์มเป็ดต่างๆนะครับ หรือฟาร์มนกเลี้ยงนก กระทาอะไรพวกนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เอาไปใช้กับฟาร์มกุ้งก็มีความสำคัญในเรื่องของระบบการแจ้งเตือนไฟฟ้าขัดข้องนะครับผมเพราะว่าไฟฟ้าขัดข้องเนี่ยถ้าเกิดเกิด เกิดตอนกลางวัน เกิดตอนกลางวันลูกน้องเราก็ยังอยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิด ปัญหาตอนกลางคืน ลูกน้องเรานอนหลับเนี่ย นะครับจนถึงเช้าเลยเนี่ย เราไม่มีออกซิเจนให้กับกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เกิดความเสียหายกับ กุ้งที่เราเลี้ยงนะครับหรือไก่ที่เราเลี้ยงเอาไว้ในฟาร์มนั่นเอง ระบบตัวนี้นะครับออกแบบมาดีไซน์มาเพื่อมีการแจ้งเตือน นะครับให้ มีการมาตรวจสอบ นะครับ เนื่องจากการไฟฟ้าหรือไฟของการไฟฟ้าผิดปกติมีปัญหาต่างๆตัวนี้จะแจ้งเตือนให้เรา ทุกกรณีเลยนะครับออกแบบมาครอบคลุม ทุกฟังก์ชันแล้ว นะครับผมโอเคครับวันนี้มารีวิวแนะนำเพียงเท่านี้ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะผม นี่นะครับเบอร์โทร นะครับแล้วก็ชื่อบริษัทนะผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้แล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับผม โอเคครับวันนี้มารีวิวแนะนำเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับผมเราก็จะมี ตู้ใหม่ๆฟังก์ชันใหม่ๆเนี่ยมาลงให้ดูกันอีก โอเคครับผมวันนี้ ยังไงลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ